ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาทักทายครับ วันนี้วันหวยออก ทักทายกับพี่ด้าหน่อยเร็ว ด้าครับ นี่เป็นไงนะคะทุกคน แต่ TikTok ลงไปแล้วนะคะ บอกว่าแพนด้าบอกว่าให้แม่แม่ FC วันนี้รวยๆ ทุกคนเลยนะลูกเนาะเนาะ อ่ะขอให้รวยๆครับ ขอให้รวยๆทุกคนครับ นี่ ดูพี่ม้าค่ะทุกคนนอนสลบสลายเลยนะคะทุกคน อ่าเมื่อวานนี้ที่ที่แม่ลงคลิปไปอ่ะว่าหิมะอ่ะอ่าว่าเด็กๆออกข้างนอกนอกบ้านกันใช่ไหมคะทุกคนอ่า ที่ที่ดูว่าพี่ม้าไม่ได้ออกใช่ไหมคะเพื่อนๆจริงๆหิมะออกนะคะทุกคนก็คือว่าหิมะน่ะออกไปแล้วเข้ามาเพื่อนๆคะ อ่า จะให้มาดูกันค่ะพี่ม้ามีแผลได้แผลเข้ามานะคะนี่ เพื่อนๆ ให้ดูเลยค่ะแม่แม่ นี่ ได้แผลประมาณสองจุดค่ะ ไม่รู้ไปฟัดกับอะไรมาเนี่ยแม่ก็ยังงงอยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ยนอนสลบสลายเลยค่ะ นี่ไหนแม่ดูซิ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะนี่ นี่ นอนสลบสลายเลยเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าอันตรายที่แม่ที่แม่ถ่ายคลิปไปอะว่าหิมะน่ะไม่ได้ออกข้างนอกแล้วก็มาหลังๆมาเห็นอ้าวพี่ม้าออกข้างนอกนี่นาใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่แหละ สลบสลายน่าจะเจ็บอะค่ะก็ไม่เคยออกเนาะไม่เคยมีแผลเลยเนี่ยดูสินี่คะไม่รู้เป็นลบกับตัวไหนมาเออแล้วพี่ด้ามีแผลไหมลูกฮะ พี่ด้ามีแผลไหม มีปะ พี่ด้าไม่มีแผลนะคะทุกคนเนาะพี่ด้าสงสารหิมะไหมลูกฮะ สงสารหิมะไหมครับ สงสารไหม สารมากโอ้เห็นไหมคะอืมห่วงแหละแล้วพี่ม้าไปโดนอะไรมาลูกอืม เออไม่รู้ ไม่รู้ อืม ดูสิคะสลบสลายเหมือนตายไปเลยค่ะ นี่แหละมันอันตรายรู้ไหมลูกแม่ถึงไม่อยากให้ออกไปไหนรู้ไหมครับ พอดีว่าไม่ได้แบบว่าเด็กๆอะปกติอะไม่ค่อยออกทุกคนไม่ได้ออกเลยด้วยซ้ำไปทีเนี้ยปัญหาคือ นั่นแหละอย่างแม่ก็อธิบายในคลิปไปแล้วค่ะว่ามีเด็กเปิดประตูไว้เปิดประตูแล้วมันต้องล็อกด้านใน อ่ะด้านนอกด้วยค่ะคล้องกุญแจด้วยใช่ไหมคะ เรียบร้อยเลยค่ะอืม ก็เลยต้องออกกันแล้วนี่น้องน้องหายแล้วเมื่อเช้านี่แม่มาอีกค่ะทุกคนเจอเจ้าซันต้าอยู่นอกบ้านอีกกับแมกนัม แม่นี่ปวดหัวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเออปวดหัวแต่เช้าเลยที จะแก้ปัญหายังไงดีอ่ะอืม ถ้ามีคนอยู่แล้วทำให้แมวออกเราก็บอกว่าจะล็อกห้องเลยเพราะว่าแมวอ่ะไม่ต้องเข้ามาเลย ไม่ต้องมันต้องเข้ามาเอาของไงคะทุกคนนั่นแหละประเด็นเลยอืม เนี่ย ดูสิเนี่ยสลบสลายเหมือนตายเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> หิมะ อีกคนดูหิมะค่ะ อืม อ่ะพี่ด้าด้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแพนด้าวันนี้รวยไหมลูกฮะ รวยมากนั่นน่ะเห็นไหมคะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนวันอ่า พอดีว่าแม่ลงคลิปแพนด้าไปแล้วเนาะลงคลิปให้แล้วพี่ด้าบอกหวยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ อ่าบางทีก็จะเป็นแค่ความบันเทิงนะคะเพื่อนๆเนาะบางทีก็ไม่ดราม่ากันเนาะพี่ด้าเป็นแมวนะลูกเนาะเนาะ เออ บอกผิดบอกถูกก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะแพนด้าเนาะเนาะเออให้ให้ดูความน่ารักของแพนด้าเฉยๆค่ะเพื่อนๆว่าอ่า นางคุยเก่งนางชอบคุยแม่ก็ถามไปอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนแพนด้าถามคนก็เอามาตีเป็นอย่างอื่นบ้างนี่เดี๋ยววันนี้เผื่อเพื่อนๆอ่า อ่าใน YouTube นะคะ ว่างเดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดแพนด้าประมาณสิบโมงสิบโมงกว่าๆนะฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามหน่อยนะคะเนาะแพนด้าเนาะเนาะเนาะเออฝากเข้าไปให้ของขวัญหรือเข้าไป กดหัวใจให้แพนด้าหน่อยเนาะเนาะ แพนด้าอยากได้ไหมลูกแพนด้าอยากได้หมีแพนด้าเหรอลูกเนาะ อยากได้หมีแพนด้าไหมครับ อยากปะ อยาก <laughs> เสียงดังค่ะทุกคนเขาทำงานกันแล้ว คนงานทำงานกันแล้วพี่ด้าอยากได้หมีแพนด้าปะ อยากน่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆแม่แม่ใครอยากให้หมีแพนด้าพี่แพนด้าเข้าไปดูในไลฟ์นะคะทุกคนนะ เข้าไปให้อ่าเข้าไปให้ เขาเรียกอะไรคะ กำลังใจแพนด้าได้นะครับเนาะ ครับนี่พี่ด้ายังไม่กินข้าวนะคะทุกคนแม่ยังไม่ได้ให้ข้าวนางนะนี่เดี๋ยวรอให้พร้อมกันเดี๋ยวแม่จะทำคลิปลงคลิปก่อนเนาะแล้วแพนด้าเนาะ ครับอ่ะแพนด้าถามแม่แม่ดิแพนด้าคุยเก่งไหม แพนด้าคุยเก่งไหมครับ เก่งปะ เก่งไหมลูก เก่งไหมครับเดี๋ยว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 จะคว้าโทรศัพท์แล้วค่ะทุกคนนางเริ่มรำคาญแม่แล้วแพนด้าคุยเก่งนะ แพนด้าอยากไปวัดกับแม่ไหมเนี่ยอยากปะ อยากปะ ไม่อยาก <laughs> ไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้ถูกหวยไหมแม่น่ะถูกหวยปะ ถูกปะ แม่แม่ เอฟ ซี ถูกหวยกันไหมรวยกันไหม อ่ะถามอีกคำหนึ่งรวยปะ รวยมากนะคะแม่แม่ขอให้รวยรวยกันทุกคนจริงๆนะ อ่ะพี่ด้ามา พี่ด้ามาอวยพรให้แม่แม่แล้วเนาะขอให้รวยรวยมากรวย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 ครับ รวยรวยครับ พี่ด้าไปก่อนแล้วนะครับ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพนด้าด้วยนะคะเพื่อนๆฝากติดตามแพนด้าในอีกช่องทางหนึ่งนะคะในช่อง TikTok นะคะชื่อช่องแพนด้าแมวขี้บ่นเนาะ แล้วพี่ด้าก็จะมาบ่นให้ฟัง นี่ <laughs> สลบสลายเลยค่ะทุกคน วันนี้ น้องๆพี่แพนด้าดูค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงอลิสอลิสคะ นั่นไงอลิสรอกินข้าวเหรอคะ เอ้ยน้องอลิสแมวใบก็รอกินข้าวค่ะเพื่อนๆอ่ะรอแม่แป๊บนึงนะคะ นะ โอเคนี่ไอตัวแสบค่ะทุกคนเนี่ยมอมแมมเพิ่งจะออกเข้ามาอันนี้คือพี่หมีครับอันนี้เจ้าแมกนัมมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่แมกนัมมาแล้วทุกคนเอ้ยแผลนี่ดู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 แมกนัมโอ้ยแม่ แผลได้แผลมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆดูแมกนัม แมกนัมต้องไปหาหมอแล้วแหละเนี่ยเอาอีกแล้ว โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน อย่าไปกุอย่าไปยุ่งพี่ม้าอย่าไปยุ่งไม่ยุ่งอ่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆไปแล้วนะอ่ะไปได้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ